ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมอสจาก Motto Creator Channel กับการเสี่ยงทายทำนายทายทักด้วยไพ่ยิปซีไพ่ทาโร่กันเช่นเคยนะครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปเสี่ยงทายทำนายทายทักนี่ผมจัดทำขึ้นด้วยตัวผมเองเพียงคนเดียว ไม่มีทีมงาน ไม่มีผู้ช่วย ไม่มีแอดมิน และไม่มีลูกศิษย์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ ผมไม่ได้รับสอนนะครับ และที่สำคัญที่สุดเลยคือผมจะไม่มีการติดต่อหาใครก่อนทั้งสิ้นนะครับไม่มีการติดต่อหาใครก่อนทั้งสิ้น ไม่มีการชักชวนทำบุญ ไม่มีการขอผลประโยชน์ใดๆ และไม่รับทำพิธีใดๆทั้งสิ้นนะครับนะ สมัยนี้มีอะไรแปลกๆ มากมายวิธีเอาตัวรอดก็คืออย่าเชื่อคนง่าย อย่าใจอ่อน อย่าโอนไว อย่าโอนเงินให้ใครนะครับ โอเค ถ้าอยากทำบุญโอนบริจาคโรงพยาบาลเลย โรงพยาบาลอะไรก็ได้นะครับ โอเค มาเข้าเนื้อหาการเสี่ยงทายทำนายทายทักกันวันนี้ก็จะใช้ไพ่ทาโร่เช่นเคยนะครับการเสี่ยงทาย random วันนี้โดยปกติเราก็จะใช้ไพ่1สำรับหรือ2สำรับแล้วแต่เนื้อหา ซึ่งวันนี้จะใช้ไพ่เพียง1สำรับในการเสี่ยงทายนะครับ การเสี่ยงทาย random นี้ผมอ้างอิงเนื้อหาตามแนวทางสากลนิยมตามตำราสากลผมไม่ได้มีพลังวิเศษใดๆนะครับ และเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม การเสี่ยงทายแบบ random นี้เสน่ห์ของเขาคือ มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ได้นะ ดูเพื่อความเพลิดเพลินเป็นกำลังใจก็ได้ หรือถ้ามีข้อคิดดีๆ ก็เอาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับ วันนี้เราจะมาเสี่ยงทายกันในหัวข้อที่ว่าเขารักคุณมากและเขาอยาก support คุณใครหนอใครกันมีด้วยเหรออ้าว จะเกิดขึ้นหรือไม่มาเสี่ยงทายกันนะให้ไพ่เล่าเรื่องนะครับเขารักคุณมากเขาอยาก support คุณผมขออนุญาตเป็นตัวแทนเปิดไพ่ให้คุณนะครับ วันนี้คุณได้ไพ่ โอ้โห6ดาบมาเลย Six of Swords ข้ามน้ำข้ามทะเลล่องเรือหารักการลงเรือลำเดียวกันแบบนี้ความเป็น6ดาบ คนทางไกลก็ได้คนที่เคยคุยกันไว้ก็ได้ว่าอยากใช้ชีวิตร่วมกันอะไรแบบนี้ แต่ที่ผ่านมาอาจจะยังมีอุปสรรคบางอย่างทำให้ไม่ได้ลงเอยกันสักทีหรือแม้แต่คลาดกันไปคลาดกันมา ถ้าอยู่ห่างทางไกลกันคนคนนี้อยากมาหาคุณ อยากมา support คุณอยากมาดูแลคุณเท่าที่เขาจะทำได้ ไม่ว่าเขาหรือเธอจะเป็นใครก็แล้วแต่นะครับสมัยนี้ไม่ว่าเราจะเป็นใครเขาจะเป็นใครก็แล้วแต่เรียกว่าเป็นการใช้ชีวิตแบบถ้อยทีถ้อยอาศัย คุณและเขามีดวงชะตาที่จะมาเกื้อหนุนกันแบบถ้อยทีถ้อยอาศัยดังกล่าวนะพึ่งพาซึ่งกันและกันซึ่งเป็นความสัมพันธ์ที่ดีเลยนะครับโอเคมาดูกันต่อนะครับแล้วก็ เสน่ห์ของการเสี่ยงทายแบบนี้คือไพ่ดีๆสามารถออกมาได้ทุกเมื่อดูให้ตลอดอย่ากดข้ามนะครับ โอ้โหเด็กถือถ้วย Page of Cups ใบนี้ดีเป็นตัวแทนของอย่างแรกนะทำนายอย่างแรกตำราสากลว่าไว้ถ้าเด็กถือถ้วยปรากฏออกมาคุณมีโอกาสได้เกี่ยวข้องกับคนอายุน้อยหรือตัวคุณเองก็ได้ที่จะเป็นคนอายุน้อยพลังงานสลับฝั่งกันได้และอีกความหมายหนึ่งทำนายได้ว่าความสัมพันธ์นี้เป็นการเริ่มต้นที่ดีค่อยๆเสริมค่อยๆสร้างค่อยๆเติบโตไปด้วยกันแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะครับและความเป็นธาตุน้ำก็เด่นมากนะราศีมีนกรกฎพิจิกเรื่องธาตุเรื่องราศีนี้เราย้ำเสมอว่าดูได้ทุกธาตุทุกราศีนะครับ การเสี่ยงทายแบบนี้ไม่ล็อกสเปคไม่จำกัดธาตุไม่จำกัดราศีดูได้ทุกท่านไม่มีพิษไม่มีภัยนะครับแล้วก็8เหรียญ Eight of Pentacles มีแนวโน้มที่คุณกับเขาจะได้ใช้ชีวิตร่วมกันในแง่ของการเกื้อกูลดังกล่าวและโดดเด่นการทำงานร่วมกันบางท่านอาจจะเคยมีโปรเจกต์มี plan มีแผนว่าวางแผนร่วมกันไว้ว่าอยากจะทำกิจการร่วมกันอยากจะหุ้นส่วนกันทำนี่นั่นนู่นอะไรแบบนี้สามารถทำได้ใบนี้บ่งบอกชัดเจนว่าคุณจะมีโอกาสเติบโตจากการงานยิ่งขยันขันแข็งยิ่งรวยยิ่งทำงานยิ่งรวยนะครับประมาณนี้เป็นดวงของคนที่อยู่เฉยๆไม่เป็นก็ได้นะเรียกว่าต้องหาอะไรทำตลอดเวลาเพื่อให้รู้สึกมีความกระชุ่มกระชวยมีความสดชื่นแจ่มใสถ้าอยู่เฉยๆจะหงอย <laughs> นะต้องหาอะไรทำเรื่อยๆแล้วก็มีการเติบโตไปนะครับเติบโตไปด้วยกันและธาตุดินก็เด่นนะครับวันนี้มีธาตุน้ำธาตุดินมาแล้วนะครับแล้วก็ ให้ไพ่เล่าเรื่อง The Magician เอ้ย คุณชอบดูดวงคุณเป็นสายมูหรือเปล่าหรืออย่างน้อยๆคุณมีความสนใจในเรื่องลี้ลับมีความเชื่อความศรัทธาบางอย่าง The Magician ไพ่หมอดูไพ่นักพยากรณ์ไพ่ครูบาอาจารย์ไพ่นักปราชญ์ปรากฏออกมาแบบนี้ไม่ธรรมดาในทางความเชื่อนะและตำราสากลบอกไว้ว่าถ้า Magician ปรากฏนี่หลายอย่างจะเกิดขึ้นราวปาฏิหาริย์ในทางที่ดีมีโอกาสประสบความสำเร็จราวปาฏิหาริย์มีโอกาสเจอมิตรดีเจอครูดีเจอผู้แนะนำที่ดีอะไรประมาณนี้การจะเลือกผู้แนะนำผู้ชี้นำหรือเลือกครูบาอาจารย์ก็ลองดูตามจริตตามนิสัยนะครับแต่ละท่านแต่ละคนมีจริตนิสัยใจคอที่ต่างกันไปบางทีครูบาอาจารย์ดีทุกท่านนะผู้รู้ครูบาอาจารย์แต่ละท่านก็มีข้อดีแตกต่างกันไปเลือกซึมซับเอาตามจริตของแต่ละท่านที่แน่ๆมีโอกาสประสบความสำเร็จราวปาฏิหาริย์แต่ปาฏิหาริย์ไม่ได้แปลว่าให้นั่งเฉยๆรอดวงนะไม่ใช่นะราวปาฏิหาริย์หมายความว่าบางทีเคยคิดเคยฝันไว้แล้วไม่คาดคิดว่าจะเกิดขึ้นได้แต่มันมีโอกาสเกิดขึ้นจริงแบบนี้ ประมาณนี้โอเคมาดูกันต่อนะครับ แล้วก็ โว้ว อัศวินถ้วย Knight of Cups วันนี้มีทั้งเด็กถ้วยและมีทั้งอัศวินถ้วยในความหมายของด้านความสัมพันธ์คำทำนายที่1เราทำนายตามหน้าไพ่ว่าคุณมีโอกาสเจอพลังงานดีๆถึง2พลังงานเด็กคนหนึ่งอัศวินคนหนึ่งเป็นไปได้หรือคำทำนายที่2ตีความได้ด้วยว่าความสัมพันธ์กำลังเติบโตกำลังจะเติบโตหรือเติบโตแล้วณเวลานี้จากเด็กสู่อัศวินแบบนี้นะครับความสัมพันธ์ใดๆก็แล้วแต่เรียกว่าเริ่มต้นดีไปได้ด้วยดีไม่ว่าคุณคบหาใครอยู่ตอนนี้มีโอกาสที่ความสัมพันธ์จะค่อยๆพัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะครับความรักเติบโตขึ้นโดยลำดับพัฒนาขึ้นโดยลำดับและถ้าจะตีความไปด้านการงานที่เกี่ยวข้องกันอยู่ชีวิตส่วนตัวที่เกี่ยวข้องกันอยู่แปลว่าคุณจะมีความเจริญเติบโตร่วมกันเป็นไปได้นะครับโอเคมาดูกันต่อนะครับ การทำนายทายทักแบบนี้เสี่ยงทายแบบนี้ดูได้ทุกท่าน แล้วก็ โอ้โห Justice เขาอยาก support คุณจริงด้วย คนคนนี้ไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่ตามความเชื่อไพ่ Justice เขามองเห็นความสามารถในตัวคุณ เขาเป็นคนยุติธรรม เขาจะมามอบความยุติธรรม มอบความถูกต้องให้คุณ คนคนนี้นิยมความถูกต้อง ผมว่าตัวตนของคุณต้องเป็นคนที่รักความยุติธรรม รักความถูกต้อง และใช้ชีวิตอย่างถูกต้องมาโดยตลอดนะครับ ค่อนข้างไปในทางขาวสะอาด ถ้าจะมีความผิดพลาดบ้างก็เล็กน้อยแบบนี้ และคุณเป็นคนที่รู้จักปรับปรุงตัวเอง พัฒนาตนเองอยู่เสมอทำให้เข้าตาคนนี้นะ ไปเข้าตากรรมการเข้าตาคนนี้ เขาอยากสนับสนุนคุณอยาก support คุณ และเขาก็รักคุณด้วย ไม่ใช่แค่อยากจะมา support เฉยๆ อ้าว แล้วคนราศีตุลก็เด่นนะครับ มาดูกันต่อนะ พลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ ว่ากันไปตามความเชื่อ ว่ากันไปตามตำราสากลแนวทางของไพ่ทาโร่นะครับ เขาดูกันมาเป็นร้อยๆปีละ โอ้โหราชาถ้วย เติบโตจริงๆ ความสัมพันธ์ที่เติบโตขึ้นวันนี้คุณดูนะครับ มีเด็กถ้วย อัศวินถ้วย และเติบโตเป็นราชาถ้วย ความหมายที่หนึ่งนะ มีโอกาสที่จะมีคนรุมล้อมคุณอยากเข้ามาหาคุณอย่างน้อย 3 พลังงาน 3 คนเป็นอย่างน้อยนี่คือความหมายที่ 1 ส่วนความหมายที่ 2 ถ้าหมายถึงคนเดียวกันแปลว่าความสัมพันธ์ของคุณค่อยๆเติบโตขึ้นจนมีโอกาสสุกงอมได้ จากเด็กสู่อัศวินจากอัศวินสู่ราชาถ้วยประมาณนี้นะครับ ก็ทำนายดีตามหน้าไพ่เลยนะว่าความสัมพันธ์ของคุณมีโอกาสเจริญก้าวหน้าได้ดี คนคนนี้จะเป็นผู้ใหญ่ใจดีนะมีโอกาสเป็นผู้ใหญ่ใจดีคำว่าผู้ใหญ่ใจดีไม่ได้แปลว่าจะต้องแก่กว่าเป็น10 ปีหรืออะไรนะครับ บางทีเป็นรุ่นพี่สัก 2-3 ปีก็นับเป็นผู้ใหญ่ใจดีได้ด้วยแล้ว หรือแม้แต่เป็นคนรุ่นเดียวกันที่มีความคิดเป็นผู้ใหญ่อะไรแบบนี้ก็ได้ คนคนนี้เขารักคุณแน่นอนความเป็นราชาถ้วยใจดีใจดีรักคุณ และอยากมา support คุณ การ support กันนี่ผมย้ำเสมอนะว่าไม่ได้แปลว่าเขาจะมาเลี้ยงดูคุณ 100% ให้คุณนั่งนั่งนอนนอนอยู่เฉยๆไม่ใช่นะ การ support แปลว่าคุณต้องทำทุกอย่างด้วยตัวคุณเองตามความสามารถให้ดีที่สุดสุดฝีมือสุดความสามารถ แล้วขาดเหลือสิ่งใดเขาจะเข้ามาเติมเต็มให้คุณประมาณนี้ นี่คือความหมายของคำว่า support นะครับนะ โอเคไปดูกันต่อนะครับ แล้วก็ พลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ โอ้5ถ้วย Five of Cups คุณมีอดีตบางสิ่งที่กังวลใจอยู่หรือเปล่า คุณอาจจะมองอดีตจมอยู่กับอดีตขออนุญาตแนะนำนะครับ ไม่ได้ว่านะ บางทีเราอยู่กับอดีตมากเกินไปฝังใจกับเรื่องบางอย่างทำให้เราลืมมองปัจจุบัน อดีตที่ล้มไปแล้วแต่ปัจจุบันที่ยังตั้งดีอยู่หมายความว่าถ้าหันกลับมามองปัจจุบันเนี่ยคุณจะก้าวหน้าได้เร็วกว่านี้อะไรประมาณนี้ นี่เป็นคำแนะนำจากหน้าไพ่คืออดีตเก็บไว้เป็นบทเรียนได้ แต่อย่าให้มันมาทำร้ายจิตใจ ให้มองปัจจุบันมองสิ่งดีๆงามที่ยังมีอยู่นะครับ และใบนี้ยังมีความหมายซ้อนอยู่คือ2ถ้วยที่ยังตั้งอยู่คือความสัมพันธ์ที่ดีได้ด้วย คุณจะได้สิ่งดีทั้งด้านความสัมพันธ์และการเจริญเติบโตทั้งทางร่างกายและจิตวิญญาณเลยนะ ว่ากันไปตามความเชื่อนะครับ และตามหน้าไพ่ไอ้5ถ้วยนี่ไม่ธรรมดา3ถ้วยล้มไปแล้วแต่2ถ้วยยังตั้งอยู่แปลว่าคุณยังไปต่อได้เรื่อยๆ เติบโตได้เรื่อยๆ แล้วก็ The Devil โอ้โห คนนี้เสน่หาคุณแรงกล้า นอกจากจะรักคุณอยากสนับสนุนคุณเขายังมีความรู้สึกเรียกว่ากระชุ่มกระชวย อยากเข้ามาสานสัมพันธ์กับคุณเรียกว่าทั้งทางโลกทางธรรมอะไรก็ว่าไปนะ ทางโลกไม่ช้ำทางธรรมไม่เสียแต่ The Devil นี่เป็นตัวแทนของเสน่ห์ราคะตัณหากามารมณ์เสน่ห์เมตตามหานิยมชัดเจนมาก เรียกว่าเขาเสน่หาในตัวคุณ คุณไม่ใช่แค่เป็นคนเก่งเฉยๆ ไม่ใช่แค่มีความสามารถอย่างเดียว แต่คุณเป็นคนมีเสน่ห์ด้วยอ้าวจัดไปนะครับ ถ้าต่างคนต่างโสดต่างไม่มีพันธะลองคบหากันดูเผื่อจะมีอะไรที่น่าสนใจเกิดขึ้นในชีวิตประสบการณ์ใหม่ๆ คุณกับเขาต่างมีความสามารถต่างมีสิ่งดีๆ มามอบให้ซึ่งกันและกัน ดังที่กล่าวไปข้างต้นว่าเป็นการเกื้อกูลซึ่งกันและกันนะครับ แล้วก็ อย่ากดข้ามนะ การเสี่ยงทายแบบนี้ไพ่ดีๆ สามารถออกมาได้ทุกเมื่อดูไว้เป็นแนวทางอาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ได้ The Fool ความอิสระทางใจ ใบนี้ The Fool ตามตำราสากลว่าไว้ความอิสระทางใจอย่างน้อยๆเป็นความเบิกบาน ไม่ว่าคุณจะมีเขาหรือไม่อย่างน้อยๆตอนนี้ คุณยังสามารถอยู่ได้ด้วยตัวเอง อยู่ด้วยลำแข้งตัวเอง ความสามารถตัวเอง มีจิตใจที่เบิกบานเป็นส่วนใหญ่ จิตใจที่เบิกบานเป็นส่วนใหญ่ หมายความว่าอย่างไร จิตใจที่เบิกบานเป็นส่วนใหญ่ หมายความว่าต่อให้มีเรื่องราวใดๆมากระทบจิตใจคุณก็แล้วแต่ แต่คุณยังมีความสุขอยู่ได้ในแบบฉบับของคุณ มีความสุขตามอัตภาพ จิตใจที่ยังเบิกบานไม่หวาดหวั่นหวั่นไหวต่ออุปสรรคใดๆ ความเป็น The Fool นะครับ เริงร่าท้าแดดท้าฝนเลยแบบนี้ <laughs> ประมาณนี้นะ ไม่ได้กล่าวเกินจริงหน้าไพ่ออกมาแบบนี้แล้วก็ มาลุ้นกัน พลังงานดีงามและเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆวันนี้ ใบถัดไป โอ้โหหนึ่งถ้วย การันตีได้จากหน้าไพ่วันนี้นะครับหนึ่งถ้วย แนวโน้มของความสัมพันธ์ใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นตามตำราสากลว่าไว้ชัดเจนไพ่ยิปซีไพ่ทาโร่ของหนึ่งถ้วยคือความสัมพันธ์ใหม่ๆความสัมพันธ์ที่พัฒนาหรือกำลังพัฒนาใดๆก็แล้วแต่ที่จะมีการเติบโตนะอย่างน้อยที่สุดถ้าคุณไม่ได้คาดหวังเรื่องคู่ครองคุณจะได้กัลยาณมิตรที่ดีกัลยาณมิตรมิตรใหม่เพื่อนใหม่อย่างน้อยๆคือเพื่อนใหม่และอย่าลืมนะครับว่าความรักหลายๆกรณีหลายๆเคสสามารถพัฒนาจากความเป็นเพื่อนได้ด้วยนะจากเพื่อนเลื่อนสู่แฟนอะไรแบบนี้เอาเป็นว่าไม่ว่าคุณจะคาดหวังความสัมพันธ์แบบใดอยู่คุณจะสมหวังหนึ่งถ้วยนี่มาความสัมพันธ์โดดเด่นมากและถ้าจะถามว่าจะตีความเป็นเรื่องอื่นได้ไหมก็พอจะตีความเป็นเรื่องชีวิตประจำวันที่จะมีความสะดวกสบายมากขึ้นได้เช่นกันนะครับประมาณนี้โอเค มาดูกันต่อเลยนะครับ อีกสัก2ใบสิ โอ้โห โอ้หกไม้เท้า Six of Wands ไพ่แห่งชัยชนะไพ่ Victory ใบนี้ออกมาก็ต้องทำนายตามตรงตามหน้าไพ่ตามตำราเลยว่าคุณจะได้ชัยชนะในหลายๆสิ่งทำสิ่งใดอยู่คุณจะประสบความสำเร็จมีโอกาสคว้าชัยชนะถ้าคุณแข่งขันใดๆอยู่คุณมีโอกาสเป็นผู้ชนะหรืออย่างน้อยจะติดอันดับต้นๆนะครับแต่ถ้าคุณไม่ได้แข่งขันกับใครกำลังแข่งขันกับตัวเองกำลังพัฒนาตัวเองคุณมีโอกาสประสบความสำเร็จสูงมากตามความสามารถเรียกว่าลงทุนลงแรงไปแค่ไหนมีโอกาสได้รับผลตอบแทนที่ดีงามมากๆใบนี้แล้วแถมเพิ่มให้อีกอย่างนะใบนี้นะครับถ้ามีใครคิดร้ายคุณอยู่คนที่คิดไม่ดีกับคุณจะแพ้ภัยตัวเองได้ด้วยอ้าวรับไว้เลยนะครับเราไม่คิดร้ายใครก่อนนะครับเราไม่คิดร้ายใครแต่ถ้าใครคิดร้ายกับเราเขาจะแพ้ภัยตัวเอง ขอใบสรุปส่งท้ายสวยๆสักหนึ่งใบนะครับ โอ้โห The High Priestess สวยงามนักบวชหญิงใบนี้ ผู้ทรงเสน่ห์ผู้ที่มีความสามารถผู้ที่มีความลึกลับดึงดูดมีเสน่ห์น่าค้นหาใบนี้ส่งท้ายต้องสรุปให้ว่าใช้เสน่ห์ให้เป็นประโยชน์ใช้ความสามารถให้เป็นประโยชน์นะครับยึดถือความถูกต้องในการใช้ชีวิตดวงชะตามาดีแล้วดวงดีมากๆวันนี้นะครับขอให้ยึดมั่นในความถูกต้องตั้งใจทำความดีต่อไปคุณมีโอกาสเจอคนดีเจอกัลยาณมิตรที่ดีหรือคนที่คบอยู่ตอนนี้นี่แหละที่จะพัฒนาความสัมพันธ์เติบโตไปด้วยกันเขารักคุณมากและเขาอยากจะมา support คุณหรือกำลัง support กันอยู่แล้วก็แล้วแต่กรณีไปนะครับขอให้เชื่อมั่นในคุณงามความดีคิดดีทำดีอย่าคิดร้ายใครใครคิดร้ายคุณเขาจะแพ้ภัยตัวเองหมดอยู่ในความดีอยู่ในความถูกต้องเจริญแน่นอนนะครับโอเคครับขอบพระคุณทุกการติดตามขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่านแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ